สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับช่วงสมุนไพรกับชีวิตโดยบ้านโกมารภัจจ์นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยกับสมุนไพรไทยนะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณหมอธนาศินีธีระเจริญพรหรือว่าหมอตุ๊กสวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงสมุนไพรไทยเห็นบอกว่าตัวนี้เป็นตัว
เอาใจผู้หญิงกันหน่อย
สุดฮอตเลย
ค่ะ
ไม่ใช่เอาใจผู้หญิงนะเอาใจผู้ชายด้วยผู้ชายเนี่ยตัวดีเลยชอบเลย
อ๋อ อ่าใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมครับสีสันหน้าตาสวยงามมากๆเลยนะครับและชื่อของเขาเพราะมากๆเลยนะครับอุ้มลูกดูหนังมันเป็นยังไงครับหนังเรื่องอะไรแล้วทำไมต้องอุ้มลูกไปดูหนังด้วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะก็ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรที่หายากนะคะซึ่งชื่อของอุ้มลูกดูหนังเนี่ยได้มาจากสรรพคุณของเขาเพราะว่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะให้ผู้หญิงของเขาเนี่ยรับประทานตัวนี้นะคะทำให้ผู้หญิงชาวกะเหรี่ยงเนี่ยมีผิวพรรณดีสุขภาพดีนะคะเปล่งปลั่งสวยงามแก้มนวลสีชมพู
ครับ ครับผม
นะคะก็ทานอุ้มลูกดูหนัง
ครับผม
นะคะแล้วก็ให้ผู้หญิงกะเหรี่ยงเนี่ยทานหลังคลอดด้วยเพื่อที่จะได้แทนการอยู่ไฟนะคะแล้วก็ทำให้มีน้ำนมเลี้ยงลูก
ครับผม ครับผม ครับผม
นะคะ แล้วสังเกตว่าผู้หญิงกะเหรี่ยงเนี่ยจะแก่ช้านะคะก็จะมีผิวเนี่ยสวยงามนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวขาวนะคะลดฝ้านะคะแล้วก็ช่วยกระชับมดลูก
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
อุ้มลูกดูหนังนี่ก็คือสมุนไพรในป่าซึ่งพูดง่ายๆก็เป็นสมุนไพรในป่าเรื่องที่หายากมากๆและบ้านโกมารภัจจ์ได้พูดง่ายๆว่าเอามาลองพิสูจน์แล้วก็ปรากฏว่าเป็นตัวยาที่มีสรรพคุณมากๆเลยผลิตออกมาแบบเป็นแคปซูล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นการผลิตที่ทันสมัย
ค่ะ
นะครับในหนึ่งขวดนี้จะมีประมาณกี่แคปซูลครับ
มี80แคปซูลค่ะ
การทานยังไงครับทานวันละ2 เม็ดก่อนนอน
ค่ะวันละ1ครั้งเท่านั้นค่ะ
1 ครั้งเท่านั้นเองฉะนั้นถ้ากลับว่า80แคปซูลนี้ก็สามารถทานได้ถึง40 วัน
ใช่ค่ะ
ฤทธิ์ที่เขาจะออกสามารถที่จะให้เห็นผลเลยว่ารู้สึกผิวพรรณดีนะ สุขภาพร่างกายดูดีดู firm
ก็คือหนึ่งดูง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดคนหน้าเป็นฝ้านะคะ
ครับ
ฝ้าลดลง
ครับ
นะคะภายใน10วันถึง15วันเนี่ยฝ้าต้องอ่อนลงแน่นอนนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องสิวลด
ครับผม ครับ
นะคะคนที่มีปัญหาประจำเดือนมาไม่เป็นปกติเนี่ยเมื่อครบ1เดือนใน1 รอบเดือนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประจำเดือนจะมาดีขึ้น
ครับ
นะคะ พวกที่มีปัญหาปวดท้องเป็นลิ่มเลือดนะคะ
ครับ ครับผม
ก็อาจจะมีลิ่มออกมาในระยะแรกนะคะประจำเดือนออกมามากหน่อยแต่ไม่ต้องตกใจเพราะทานไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปรับสภาพเอง
ครับผม ครับผม ครับ
นะคะบางคนทานแล้วอาจจะมีตกขาวเพิ่มขึ้นนั่นเป็นเพราะว่า มดลูกคุณเนี่ยอาจจะมีภาวะการอักเสบนะคะเลยทำให้ตัวยาเนี่ยมันไปขับแล้วก็บีบเค้นออกมาไม่ต้องตกใจพอทานไปครบประมาณสัก2ขวดแล้วมันจะเริ่มเข้าที่
ครับ ครับผมคราวนี้ผม ถามแทนผู้ชายทั้งเมือง แฟนเราจะรู้สึกว่าเราได้แฟนใหม่เนี่ยทานไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ค่ะ1ขวดเท่านั้น
1 ขวดเท่านั้นนะครับคุณเหมือนจะได้แฟนใหม่ทุกอย่างจะ
ค่ะ
fit and firm โอ้โหนี่พูดอย่างนี้เลยนะครับเจาะลึกไม่ได้เดี๋ยวกบวไม่ผ่านนะครับก็ ราคา1ขวดเท่าไหร่ครับ
790
ต้องขอขอบคุณหมอตุ๊กมากๆเลยนะครับครับท่านผู้ชมครับนี่คืออุ้มลูกดูหนังนะครับจำหน่ายในพัทยาหรือในที่ต่างๆไม่มีนะครับต้องมาที่บ้านโกมารภัจจ์เท่านั้นถ้าที่พัทยาก็มาได้ที่บ้านโกมารภัจจ์ทั้งสองสาขาสาขาหน้าบิ๊กซีพัทยาใต้และสาขาที่นี่นะครับที่ถนนพัทยาสาย3ปากทางเข้าเยื้องๆกับทางเข้าโสพลเคเบิลทีวีนะครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นหรือโทรศัพท์มาติดต่อได้ที่นี่นี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอตุ๊กมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับนะครับนี่แหละครับคือสิ่งดีๆกับสมุนไพรไทยแล้วก็ท่านเอาไปลองใช้ถ้าท่านใช้แล้วไม่ได้ผลรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีขึ้นนำยาที่เหลือกับนี่กับขวดกลับมาที่บ้านโกมารภัจจ์เรายินดีคืนเงินท่าน790 บาทเลยเพราะเราการันตียาของเรา ว่าสรรพคุณรับรองท่านเห็นผลแน่นอนเวลาหมดแล้วนะครับเราทั้งสองจากลาไปก่อนมีความสุขกันมากๆนะครับสวัสดีครับ